เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยด้านหน้าด้านหน้า
เฮียเอ้ยเดี๋ยวว่า
ไอ้เดี๋ยวว่า
เฮียไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเชียวเชียวไอ้เดี๋ยวว่าไอ้เหี้ย
ไอ้ดอน
ไอ้เหี้ย
ไปไปไป
ยิงมาดิยิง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 
ยิงเลยยิง
ยิง เหี้ย
มันไล่เราอย่างเดียว
โอ้ย
โดน
มาไปทัดมาขึ้นเรือพี่เดี๋ยวพี่อินทีไปเดี๋ยวพี่อินทีไปแล้วเองจอยมาเดินเลย
อ้าวจอยจอยจอย
อันนี้วันนี้ warm ก่อนนะวันนี้ warm ก่อน
เป็นอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยมันเป็น stealth boat stealth boat
เร็วเลย
บอกว่า warm อ่ะเล่นอย่างโหดเลยพอไปเล่นจริงจริงจังอ่ะโอ้โห
กะโหลก
ไปทัดกราบคนดูหน่อยกราบ
ครับกราบแซ่บครับคนดูอยู่กับเกม Shark Bite แล้ววันนี้ผมก็อยู่กับนักล่าหลามหนึ่งคน
ชักบิดเลยนะไปทัดเรื่องนี้
ชักไม่นะเดี๋ยวเปิดตัวพลาดอายเขาไม่เอา
ไปทัดขับเลย ขับได้เลย
ขับได้ขับ
เดี๋ยวพี่นั่งนอก สามารถใช้ปืนได้นะหันเมาส์ไปหันเมาส์ไปได้อะไรเกิดอะไรขึ้น
เฮ้ย
มันห้ามกดตัวอะไรวะ
เอาห้ามกดตัวห้ามกดกระโดด
ไม่กดเมื่อกี้กดแล้วมันลงเลย
ห้ามกดกระโดดห้ามกดกระโดดตอนนั่งเรือ
อย่ากดนะเว้ย
หลักการง่ายๆห้ามกดกระโดดตอนนั่ง
กระโดดทีมชิบหาย
เนี่ยซากเรือไททานิกมันมีอะไรบ้างมันทำอะไรได้
ไททานิกเหรอไททานิกอะไม่รู้อะ <laughs> พี่ไม่ค่อยแล้วทำไมกูนั่งท่าแอนิเมชั่นกระโปงกระโปงเนี่ย
เฮ้ย หลามเห็นหลามแล้วหลังเกาะหลังเกาะ
วันนี้น้องไม่ต้องถามนกมีไปไหนไม่อยู่ไม่งออฟไลน์ <laughs> เพราะมันรู้ไงว่าคิดไปก่อนแล้วมั้งว่าพี่จะไม่เล่นอะ <laughs> ว่าทีที่แล้วไม่ได้เล่นเลยทำงานไม่ทันอย่าไป <laughs> จู่ๆกดคลิกซ้ายคลิกซ้ายคลิกซ้ายยิงเลย คลิกถนัดไว้แล้วคลิกขวาค้างๆเลื่อนมุมอะเลื่อนมุมอะแล้วก็คลิกซ้ายยิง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 
ไอ้เหี้ยเรือดิฟเรือ
เรือดิฟเรือดิฟ
ไอ้เหี้ยไป
ไอ้เหี้ยไอ้นั่นเหี้ยไอ้นั่นเหี้ยไอ้ ยิงยิงยิงดิเหี้ย นี่พี่ให้เอง warm เลยเนี่ย warm เล่นเลยไม่มีแล้วรอดรอดรอดกด Q ดำน้ำได้นะ Q ดำน้ำได้กด E แล้วก็เพื่อขึ้นเย็ดเดี๋ยวมันเป็นเรือ ที่แบบว่า
เฮ้ย
อยู่ไหนเนี่ย ไม่ทันอยู่ไหนไอ้เชี่ยแล้วเอาไม่ทันไอ้เหี้ย กูขึ้นเลยเนี่ย
ผมอยู่ในเรือ
เอาเหรอเอาเมื่อกี้ใครเด้งออกมา ไม่ทันไอ้เหี้ยไม่ใช่กูอ่ะ
เอาจอดเรือทำไม
เออ
จอดเรือทำไม
พี่นึกว่าเองหล่นไปเมื่อกี้เห็น ใครไม่รู้
จอดแล้วรอรับพี่ไอ้อะดิ
เออ
มาแล้ว
เอาเลยอะไรเอาเลยอะไร
มานั่ง
มาได้ไหม
บานาน่าโบ๊ท
เออเอาไปทัดออกไหมเนี่ยกินที่อยู่แล้ว
เอานี่ไงผมเชิญพี่ไปแล้วอ่ะ
ใช่เหรอ
รับด้วย
เออเอาด้วยเอาด้วยเอาด้วยไปด้วยไปด้วยประสบการณ์หวาดเสียว
รีบรับ
<laughs> ถ้าจะให้เสียวต้องเอาเรือต้องเอาเรือเนี่ยไอเรือที่มีกรงเออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยเรือ
เฮ้ย เฮ้ย
ทำถูกแล้วที่เธอเลือกเขา และทิ้งฉันไว้ ตรงกลางทาง
ใครเกิดมานั่งเรือเนี่ย
ไอ้เหี้ยเอาเหี้ยแล้วโอ้โห
โอ้โห
ฉลามหัวค้อนหัวค้อนหัวค้อนแรงหัวค้อนแรงไอ้เมทัศ
ชิบหายจะหลังคอ
เอาเรือ
มึงนั่งชิวเลยเหี้ย
ลอยลำแล้วกู
ไอ้เหี้ยเนี่ย
เฮ้ยพี่เมย์ว่ายไปว่ายไปแล้วเอาเรือกลับมาให้ได้
เอาเรือกลับมาเอาเรือกลับมากูโดดดำแดดแล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ยแล้วเรือไปสักไกลเลย ไอ้บ้าเอ้ย
ใครเกิดมานั่งเรือแทนที่น่าจะกระโดดไปก่อนนะ
เชี่ยแล้ว ดีนะที่เราอยู่ใกล้ๆขอบแมปอะถ้าไกลกลางแมปนะมึง
โอ้พี่ไอ้ดูด้านหลังเลยพี่
อะไรวะ
มันเห็นด้านหลังหรือเปล่า
ตีนเป็ดประจนภัย
โอ้ยเรือดีๆมีตั้งเยอะไม่เอาหน้าบอลลวกเรือแต่เริ่มเกมโอ้ย
เดี๋ยวเข้าพี่ไอ้กลับมา
เอ้ย มันไม่นั่งไอ้เหี้ยไอ้กูถอย
เร็วๆเดี๋ยวโอ้
เออเออเดี๋ยวว่ามา
ผมขอข้ามไปครับ
เร็วๆเดี๋ยวแฮมมี่มาแดกหัวหรอก
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเพิ่งนะเดี๋ยวเพิ่งนะเออ เฮ้ยมันมาแล้วไอ้นั่น ไอ้เหี้ยวาย
ตายตายหมดเลย
ที่หายแล้วครับ ที่หายแล้วครับเฮ้ย แม่ง
มันผิดพลาดตั้งแต่เรือเรากระเด็น
ไม่ได้แดกกูหรอกไอ้สัส
อยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหนเนี่ย
ตายแล้วตายแล้วเหลืออะไรแล้วพี่
เอาใหม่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 โอเค กระโดดรอ
ยังไม่เข็ดอีก
ไม่เข็ดกระโดดรอเลยกระโดดรอเลยหรือไม่ก็ถ้าพี่มันนั่งก่อนอ่ะเดี๋ยวพี่
ยังไม่เข็ด
control เรือให้ไม่ให้มันไหลเพราะถ้าพี่กระโดดดองไปเรียบร้อยมันลื่นได้ตลอดนะไอเรือเนี้ยเขาคือความเสี่ยงไงแต่ถ้ามาคนเดียวเออมันไม่มีอะไรไงแต่ถ้ามาหลายคนอ่ะมันจะลุมกระทืบเรือเว้ย
โอเคเตรียมปืนเรียบร้อยโอ้โห
โอเค control ไว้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 กู เอ๊ะกูชอบนั่งท้าย
พี่ เมย์นั่งลงจริงเหรอ โอเครอดแล้วรอดแล้วฉลามปกติรอด
เอ้ยอันนี้ original ไปครับ
ให้ฉลามค้อนอะยังไงก็ตามทัน
<coughs> ผมมันช้าไงไอเนี้ยเรือมันช้า มันไม่ได้เหมือนอันเดียวไงมันมีฉลามหลายแบบด้วยมีแบบเล่นแบบมอบอะเอ้ยเอ้ยไอตัวนี้มันเอาไอตัวนี้มันเอามันเอามันเอา
เฮ้ยนั่น อ้าวผมความเป่าเหลือความเป่า
ไปรัดยิงเลย
เดี๋ยวฉันช่วยนายเอง ไม่โดนหรอก
<laughs> กูก็ไปแกล้งมันเนาะ
ไอ้พี่มันช่วยเรือที่คว่ำอยู่ได้นะ
เออยิงยิงยิง
ไปไหนแล้ววะ
มันมืดด้วยนะ
อ้าวเรือ
โอ้โห เลี้ยวเลี้ยวด้วยเลี้ยวด้วยให้มันห่างไกลๆเลย
กระหน่ำยิงกระหน่ำยิงไป
ให้มันห่างๆไปเลย ไอ้เหี้ยโอ้ย ไอ้เหี้ย โอ้กูใจคอไม่ดีเลยเนี่ย
อ้าว
ไปตามหลังตามหลังมันตามหลังเพลงเพลงเพลง
เรือบินเรือบิน
เพลงตึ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 ง
เอาเลยพี่พี่ไอ้เลี่ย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 
อะไร
ใครว่ายน้ำ
อะไรใครว่ายวะกูไม่รับไม่ต้อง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 รับมันไล่เราอยู่ไล่เราอยู่ เฮ้ยเพลงเพลงไหนวะเฮ้ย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 ไอ้เนี่ยไอ้เนี่ยมา เออ
เดียว
เฮียมันไล่อยู่มันไล่อยู่มันไล่อยู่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 กูนี่กูจะศพแรกเนี่ยเฮีย กูศพคนแรกกันนะ
เดียวเกือบตายไปเกี้
ไอคนโดนเง่มก่อนคือกูเลยเนี่ย ประสบการณ์หวาดเสียว
มา
ไหนว่าเพลงมากูไม่เห็นตัวมันมืด
เออมันมืดมันเนียน
มันมืดเอ้ยเฮ้ยเห็นแล้ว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  ยิงอยู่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  เห็นเงามาแล้วเห็นเงามาแล้ว
เฮ้ยชน
เฮ้ยเฮ้ยอย่าชนนะอย่าชนนะ
อย่า
อย่านะอย่าอย่าเฮ้ยเฮ้ยทำไม
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วใช่ไหม
เฮ้ยยูนิคอร์น
นี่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  ไอ้เหี้ยไม่โดนไม่โดนได้ไงวะวงว้ายเหี้ย
ตายแล้ว
เกือบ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 
ยูนิคอร์นหน้าเตะ
ไอ้เหี้ยเซิร์ฟเนาหรือไงวะเน็ตกูก็ปกตินะ
ยิงมันยิงยิง
แตกแตกเอ้ย
เรียบร้อย
ได้20 บาท
ได้มาบาทเดียว เฮ้ยได้มา20 บาท
20 20 20ทวินได้20เอาเหมือนเดิมไหม
จะเอาบาซูก้ามาใช้ไม่รับไม่จำ
อันนี้แบบไม่มีพายอันนี้ไร้พายไอ้ไร้กล้วย
ไม่มีกล้วยลืมปลูกต้นกล้วย
แล้วเอาไงอ้าวเฮียลืมเปลี่ยนปืน
เอากด store แล้วcontrol ไว้ control ไว้ control ไว้เออ เออเออเออไม่ดัดไม่ดัด เห็นดัดฮัลโหลหัวค้อนอันนี้หัวค้อนเห็นดัดเร็วเหี้ยหัวค้อนมา เร็ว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  เร็ว วิ่ง วิ่งวิ่งวิ่งโอ้โหมันไล่กัดเดือด
ไม่กำลังเลือกช้อปปิ้งอยู่แป๊บนึง
ค่อยช็อปค่อยช็อปหลังเล่นเสร็จค่อยช็อปหลังเล่นเสร็จ
เรือบินไปแล้ว
ยิงได้นะ
โอ้โหมันมาเลย
ยิงยิง
ยิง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 ลุมยิงลุมยิงลุมยิง
บินได้
มันอยู่
เอ้ย เฮ้ยเหี้ยยิงเสียว ไอตอนมันเข้ามาใกล้เราแม่ง
นายต้องเป็นตัวล่อ
เฮ้ยมึงก็ไปแกล้งคนอื่นมันมาแล้วเฮ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย
อย่างมากเลย
สามตัว
หมด
เมเวอร์มีเรืออะไรดีๆเด่นๆบ้างไหม
มีเรือเป็ดอะ
เรือเป็ด
Okay.
ไม่เอาเรือเริ่มต้นเรือเป็ดเรือเริ่มต้นเลยนะ
ยอม
โอ้โห
แพ้ได้เลยกัน
เฮียอย่าโดนกัดนะเว้ย เป็นไอ้หลามเลยเนอะใครเป็นวะ
มาใครจะได้เป็นผมไม่น่าใช่ผม
ไอ้เฮียรอบหน้ากูก็ไม่แน่ไอ้เฮียเรารอดหลายรอบแล้วนะ
เฮ้ย เอาเรือดีๆเลยรอบเนี้ย
อินทีฟเลยเนเวอร์อินทีฟ
เอาเรือดีๆเลย
ใครใครมีเรือดำน้ำอ่ะ
ไม่มีอ่ะพี่ไอ้มีอ่ะเรือดำน้ำ
พี่มีอ่ะอินทีฟแล้วอินทีฟแล้วอินทีฟแล้วโดนเลยโดนเลยโอเคเอ้ยเดี๋ยวไอ้เรือนี้
เรือมาเลยพี่
<coughs> เดี๋ยวพี่บินเองเดี๋ยวพี่บินเองบินโคตรง่ายเรือนี้เดี๋ยวรู้เลยประสบการณ์ดรีมเวิลด์เป็นไงนั่งดีๆเลยนั่งเลยอย่าเพิ่งโดดอย่าโดดอย่าเลยนะเดี๋ยวจะไปนั่งหางเรือก็ได้หางเรือสนุกนะฉลามนะเอ้ย original
อืมโอเค
เอ้ย <coughs> เป็นไปได้รีบเก็บเลยปึ๊บหายตัว อยู่ไหนวะกูจะบินละ โดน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 เจ็บหนักเจ็บหนักเจ็บหนักต้องรีบยิงอ่ะไอ้เหี้ยไม่ได้ ถ้ามันมาหลายตัวจบเลยนะเว้ย <laughs> ถ้ามันติดเชื้อกันเยอะๆ
เอา
เอามันมอบอ่ะมันมอบมันมอบมันมอบเก็บเลยมอบ
ฉลามฉลาม
เอายิงเลยเต็มที่เดี๋ยว
ถึงเวลาแล้วสินะ
หันตูดเรือหันตูดเรือแป๊บ ยิงเลยยิงเลยเวอร์ เมทัศน์เอาเลย ลุย แตกเรียบร้อยมันมอบอ่ะ
เย้
มันอย่างนั้นแหละไอคนที่เป็นมันฉลามอ่ะ
อินเฟคชั่นเป็นอะไรที่รอดยากสุดละ
มาหลายตัวจบเลย <laughs> รอดยาก โอ้ย โอ้ยเฮียอีกแล้วเหรอ
จะรอดยังไงเนี่ย ผมอะ
โอ้ยใครเนี่ย
แค่ 10%อะไม่น่า
เฮ้ย เฮ้ย
เอ้ยไม่เป็นไรผมเป็นฉลามฉลามเริ่มต้นฉลามเริ่มต้น
พี่ไอ้แล้วต้องนั่งเรือนี้แล้วสินะ
เออกูว่าแล้วรอบหน้าต้องใครเป็นนี่แหละเพื่อนเราเนี่ย
ไอ้เหี้ยแจ็คพอตสัตว์
คือเกมนี้แม่งเป็นกันง่ายมากเลยไอ้หลามเนี่ยถ้าไอ้กัดคนแรกได้นะนั่นแหละความอะไรคือมาเยือนเลย
กูนี่ลงน้ำไว้ก่อนเลย ผมจะกัด
ไม่ ถ้าไปกัดดราก้อนอะไรดีดันได้
เออ
ไอ้ดราก้อนดีดัน
ไอ้ดาก็ดีดานะ
เนี่ย
มึงเอ้ย
ไม่ฉลามปกติ
ผมไม่ใช่ฉลามตัวแรกผมไม่ได้เล่นเกมนี้นานมาก
มันไม่ได้เล่นนานเลยล่ะตอนนั้นเราตอนไลฟ์เราก็เล่นนะ แต่แค่
ให้เราเจอพี่เมย์แล้วเอาพี่เมย์ว่าอยู่ด้านล่าง ทำไม
โอ้ยคุมยากไอ้เหี้ยฉลามคุมยาก
เฮ้ยเจอแล้วพี่เมย์กำลังดูเรือสีขาวตรงนู้น
เออมีเรือลำใหญ่อยู่อะเมทัศน์ มีเรือเอ้ยโอ้โหตายไปหนึ่งตายไปหนึ่งตายไปหนึ่ง และเดี๋ยว แล้วไปขี่ไกลด้วยนะ <laughs> มันน่าจะมีปลาหมึกเนาะเกมเนี้ยปลาหมึกอะ
แน่นอน ว้าวสปินอินฟินิตี้
เฮ้ยเฮ้ยเนเวอร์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 วาย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยมึงชน
ลอยไปด้วย
ไอ้เหี้ยไอ้
เฮ้ยพี่ไอ้วันนี้
เราไปชนเกาะทำไม ชนเกาะทำไม
พี่เกาะมันยังไม่ชนอ่ะแต่ผมติดบาเรีย
มาเลย ขายแม่งเลย4 ตัว
มาครบแก๊งแล้ว ฉลามครบแก๊งเลยเฮ้ยฉลามหัวค้อนเหมือนกันเลย
เฮ้ยเห็นนี่แล้วเห็นโลโก้ไปแล้ว
เมื่อกี้คือเห็นภาพที่ผมเห็นคือเรือมันชนเกาะแล้วบิน
น่าจะกัดไปส่วนหนึ่งแล้วมั้งเนี่ย
แน่นอน
เฮ้ยเนี่ยตรงเรือลำใหญ่เนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ออส
เรือลำใหญ่เนี่ยแล้วก็สปีดโบ๊ทอีกไอ้เหี้ยให้เร็วเลยเนี่ยกูกัดมันก่อนเลยเนี่ยเงี้ยม
ออส เห็นเรือยอชแล้ว
เอาให้สิ้นซากเงี้ยมไอ้เหี้ยเรือโคตรเร็ว มันมีคนตกน้ำอยู่วะแดกงำ
เอ้ยไอ้
เฮ้ยมันขี่ไปแล้วมันขี่ไปแล้ว ขี่ไปแล้ว
พี่ไอ้
ไอ้มันขี่หนีมันขี่หนี
ไอ้จะ
speed เลยงอน เฮ้ยเฮ้ยได้อยู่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 
พี่ไอ้ พี่ไอ้
ฮะ
พี่คนด้านล่างผมให้ผมเด้งขึ้นแล้วผมก็ช้าขึ้น
กันเลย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 เงี้ยม
ใช่ เรือยอชอะครับเรือยอชเอาขึ้นด้านบนเอาขึ้นด้านบน
เดี๋ยวยอตายตายตาย ไอ้ยี่ลุงกัดกันคนเดียว ได้หนึ่งแล้วได้หนึ่งแล้วเหลือคนนึงเหลือคนนึง เหลือคนนึงอยู่ไหนวะ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เฮ้ย
เห็นยังเห็นยังเห็นยัง
กำลังล็อกเป้าหมาย
หลอกประบายเยอะเอ้ยเห็นเลือดแล้ว กูได้ยินเสียงปืนแล้วได้ยินเสียงชักปืนมันอยู่ตรงไหนอ๋อบนเรือเงี้ยม
เรียบร้อยตายยังเขียด
ได้ตังค์เว้ย
เดี๋ยว
กูได้ตังค์เว้ย
เมื่อกี้คือเห็นภาพอะไรสปีดโบ๊ทวิ่งชนเกาะคืออะไรวะ
โอ้ยกูอยากให้สุ่มเจอไททานิกเหลือเกิน
สุ่มเจอไททานิกแล้วให้ผมขับนะ
ไม่ต้องขับไอเรือไททานิกนะขับไอเรือสองคันแล้วน่ะ
แปลกเลย
โอ้ย
เนเวอร์มา
กูว่าแล้วกูว่าอะไรต่อไปต้องเป็นเอเวอร์อะ
เนเวอร์ เนเวอร์มาเราวันนี้เราจะเป็นพันธมิตรแห่งแหวนกัน
แม่ง มันวิทย์ด้วยนะ จับมือกันเลยทีนี้มึงจับมือกันเลยนะ
ไอพี่ไอ้มีฉลามหัวค้อนไม่ใช่เหรอ
มีเลือกมาแล้วไง
ตัวอันตราย
อ๋อผ่านแล้วผ่านแล้ว10 วิกูรอแล้ว
เอ๊ะเนเวอร์ไม่นะ
โอ้เยอะด้วยนะครั้งนี้เยอะแมตช์นี้คนเยอะพร้อมแล้วครับพร้อมแล้วครับ
เรือยอชเอาเรือมีเรือกระสุน
มาแล้ว
มาแล้ว
ดุเหมือนหมา มาแล้ว ให้รีบสตาร์ทเรือให้เร็วเลย
อ่าไม่ ไม่ถมสถาน
หรือจะให้พี่ใช้กิ้งก่า โอ้โหสามลำสามลำ
ไม่เป็นไร สามลำอยู่ติดกันเฮ้ยเขาต้องอยู่แถวนี้เขาต้องอยู่แถวนี้
สามลำ ไม่บอกลำไหน
นี่เรือยอชเรือยอชไอเรือยอชเรือใหญ่เลย
แป๊บเดียว งำ
โอ้อยู่ใต้น้ำด้วย
เฮ้ยโอ้โหสปีดเรือน้ำเงินเหี้ยโคตรแรง งำเรือยอช
ยอด
แล้วทำไม
เอาเลยไปรู้เลยยอดเลย
เห็นโมเดล
ไม่เดี๋ยวคนอยู่บนห่วงยางคนอยู่บนห่วงยางพี่ไอ้
ไม่
โอเค
มีคนอยู่บนห้องยางอ่ะ
เปลี่ยนละงำ
แล้วทำไมเห็นโมเดลพี่ไอซ์อยู่ตรงเนี้ย
งำอันนี้อันนั้นแค่โน
ไม่ไงตัว
คนคุมไงคนคุมฉลามไง
อ๋อล่างต้นอยู่นี่
เออล่างต้นอยู่นี่แต่อีกตัวนึงมันอยู่ฉลามแล้ว
เข้าใจตรงคาถาเสกแยกร่างอ่ะคาถาแยกร่างแล้วแปลงร่างเป็นฉลาม
แยกเงาฟันล่าง
แยกฟัน
เอ้ยมันทำไมกัดไม่ได้อากกัดได้แล้ว
แยกฟันพันซี่
เออพันสี่ เหลือใครบ้างเนี่ยสองคน มันสแกนหาไม่เจอ
ไม่มันอยู่อีก
เดี๋ยว
มุมแมปหรือเปล่า
พี่ไอ้ ผมรู้สึกว่าผมเห็นสปีดไอเรือผมอยู่บนแผ่นไม้
ไม่ได้
ด้านหลังอ่ะ
แผ่นไม้ไหนวะ
นั่นอ่ะ
อ๋อ
ขวา
กูเห็นแล้ว อ๋อกูไปเลย
พี่ขวา
ขวา
เวียนแล้วเงีย
ย่ำ เรียบร้อยเหลือหนึ่ง
เรียบ อยู่ไหนวะอีกตัวเงียมเอากวาด
ตัวเรือตก เฮ้ยยังไง เอาพี่ไอ้ซ้ายหลัง
เปลี่ยนแล้วแต่กวาดไม่โดน
หลังพี่ไอ้
เฮ้ยเงียมกวาดโดน
กวาด เอ้ยเรียบร้อย
อู้
พวกเรานี่ก็เป็นฉลามที่เก่งเหมือนกันนะเนี่ยแดกหมดเรียบเลย
โอ้โห
น่ากินเลย
ไอ้ก็ไหวเน็ตเวิร์กว่ะไอ้เหี้ย
โอ้
ไอ้เหี้ยเฮ้ย
อีกแล้ว
ไปละออกเกม
เอาเรือดีๆเลยเอาเรือดีๆเลยตัวนี้อันตราย
แล้วเจอทีที่แบบ <laughs> เรือบินเลย
ชิบหายทุกรอบบอกเลย
เฮ้ยอึ๊บเอ้ย
เฮ้ยเรือยอด้านหลัง
มาแล้ว
หอกคอนอีกแล้วเหรอ
ทิ้งระเบิดก่อน
อ๋อมันทิ้งระเบิดใต้น้ำได้เหรอ อ้าวเนี่ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยด้านหน้าด้านหน้า
ไอ้เหี้ยเฮ้ยเดี๋ยววะ
ไอ้เดี๋ยวว่า
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเฉียวไอ้เดี๋ยววะไอ้เหี้ย
ไอ้ดอน
ไอ้เหี้ย
ไปเอาไปเหี้ย
ยิงมันดิยิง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 
ยิงเลยยิงเลย
ยิง ไอ้เหี้ยตูดกู
มันไล่เราอย่างเดียวมัน
โอ้ ย
โอ้ยพี่มองพิเศษไม่ได้ช่วยอะไรเลย
เดี๋ยวมอเตอร์
ไอ้ ไอ้เหี้ยเมื่อกี้เฉียวกูเลยไอ้เหี้ยเมื่อกี้ เฉียวกูเลย
ยิงอยู่ยิงอยู่เฮ้
แบบ ไอ้เหี้ย
ยเลือด
เลือดเหลือครึ่งหลอด
คือเมื่อกี้บาซูก้าสองลูกยิงติดสองคนหมดเลย
โคตรเจ็บอะกูบอกเลยโดนอย่างนั้นนะ
ไม่ยิงติดพี่ยิงติดพี่กับเดเวอร์
เออ มาครับ
มันต้องมีที่ว่างต้องเรือใหญ่กว่านี้ ไม่ใช่ผมอ่ะ
ไอ้
อ้าว พี่ไอ้เอาเรือดีๆไอ้ตัวนี้อันตราย
จับมื อจับมือก่อนโอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยคุณ
อะไรวะเนี่ยไวยิ่งหาย
จบเก ม
ไวยิ่งหายเลยไอ้ล่างต้นอยู่นี่ยิงไปที่กันเลยไหมเนี่ย
จบ เรียบร้อย โอเคครับเดี๋ยวขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะผมใครอยากเล่นด้วยก็แอดมานะครับผมนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ครับผมถ้าจะให้ดีก็กดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะนี่ว่ามีอะไรจะบอกไหมกับผู้ชม
เรือนั้นน่ะฉันตกตาได้ไหมล่ะ
เรือลุงตู่
เอา ใคร
อ๋ออะไรวะเนี่ย
ทำวะ
เดี๋ยวขอจบคลิปนี้นะครับผมจะเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
มีแต่คน มีแต่คนเรือคว่ำใหญ่
ไม่จบกันเรือลำน้ำ